สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ เทคนิคกีตาร์ฟลาเมงโก้ด้วยนะครับก่อนที่เราจะไปเรียนรู้รายละเอียดข้างในนะครับในคลิปนี้ผมจะเอาเทคนิคโดยรวมมาแนะนำกันก่อนนะครับที่เราจะเรียนกันนะครับ เทคนิคแรกก็คือการเล่นริทึมนะครับซึ่งเป็นลักษณะประมาณนี้ อ่าหรือจะอีกแบบนึงก็คือลักษณะประมาณนี้ แล้วก็การใช้ลูก สะบัดนิ้วมือขวาแบบนี้ ซึ่งมันเป็นคล้ายๆแบบสัญลักษณ์ส่งก่อนที่จะเข้าท่อนใหม่ของเพลงหรือว่าจบเพลงอะไรก็ว่ากันไปหรือว่าท่อนหยาบอะไรลักษณะประมาณนั้นนะครับเดี๋ยวผมจะเล่นทั้งหมดเลยให้ดูนะครับว่าเวลาเราเล่นริทึมมาแล้วก็เวลาสะบัดมือแบบนี้ต้องใช้ยังไงนะครับผมจะเล่นแค่ A minor G F แล้วก็ E นะครับให้จำง่ายๆนะครับอ่ามันจะมาลักษณะนี้ ก็จะเป็นลักษณะประมาณนั้นนะครับเวลาเราใช้ร่วมกันนะครับเวลาเล่นริทึมแล้วก็การสะบัดมือขวานะครับทีนี้เทคนิคอันต่อไปก็คือการใช้นิ้วมือขวาโซโล่นะครับลักษณะนี้ คือใช้นิ้วสองนิ้วนี้โซโล่นะครับ อันนี้เป็นแค่ตัวอย่างให้ดูก่อนนะครับเดี๋ยวเรื่องรายละเอียดก็เมื่อถึงเวลาที่เราต้องเรียนเดี๋ยวก็จะลงให้ในคลิปนะครับทีนี้ อีกการหนึ่งที่ผมแถมไปให้ก็คือการเล่นลูกสเกลแบบ pull off หรือว่า hammer on นะครับ pull off ก็คือ การดึงแบบนี้ เราดึงนิ้วแบบนี้ อ่า ดึงแบบนี้ ทีนี้ hammer on ก็สลับกันเป็นแบบนี้ เราตีนิ้วลงแบบนี้ อ่าซึ่ง ก่อนหน้านี้เป็น pull off ก็คือแบบนี้ อ่า hammer on แบบนี้ โอเค นี่คือสามเทคนิคที่เราจะเรียนนะครับ อ่าอย่างอย่างอย่าง pull off hammer on เนี่ยพอเราเล่นเร็วขึ้นมันจะเป็นลักษณะประมาณนี้ นะเราเล่นแบบนี้ได้หรือว่าเราจะเล่นแบบ hammer on ลงแบบนี้ อ่าแล้วก็ pull off โอเคเดี๋ยวค่อยว่ากันเวลาฝึกนะครับทีนี้ในเรื่องของเทคนิคก็มันจะมีอยู่สองแบบนะครับ ที่เราจะนำไปใช้กันในการเล่นริทึมนะครับ แบบแรกก็คือลักษณะนี้ ทีนี้อีกอันนึงก็คือจะเป็นลักษณะนี้ เนื้อหาทั้งหมดนี้นะครับก็เป็นเนื้อหาที่อยู่ในคอร์สสองเทคนิคกีตาร์ฟลาเมงโก้นะครับจริงๆแล้วก็เป็นสามเทคนิคแต่ว่าเทคนิคที่สามที่ผม ให้ไปฟรีๆนะครับเป็นเทคนิคเกี่ยวกับ ลูก pull off หรือว่า hammer on นะครับนะครับ ราคา เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับสำหรับคนที่ดูมาจากคลิปนี้นะครับหรือไม่ก็ capture หน้าจอมาก็ได้นะครับบอกว่า ดูมาจากคลิปนี้นะครับสำหรับราคา เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับทีนี้ถ้าใครยังสนใจนะครับอยากจะเจาะลึกเข้าไปอีกผมก็มีคอร์สใหญ่นะครับคอร์สใหญ่นี้จะมีเจ็ดเทคนิคกีตาร์ฟลาเมงโก้นะครับจะเป็นเทคนิคที่ มีมากไปกว่านี้แต่ใน สองสาม เทคนิคนี้ก็อยู่ในเนื้อหาของคอร์สใหญ่เจ็ดเทคนิคกีตาร์ฟลาเมงโก้ master class นะครับสำหรับคอร์สใหญ่นะครับคอร์สเจ็ดเทคนิคกีตาร์ฟลาเมงโก้นะครับอันราคา ห้าพันเก้าร้อย บาทนะครับแต่ผมจะให้เป็นราคาพิเศษนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ดูมาจากคลิปนี้นะครับในราคา สองพันห้าร้อย บาทนะครับสนใจไงก็ติดต่อหาผมโดยตรงนะครับ inbox เข้ามาหาผมโดยตรงเลยนะครับแล้วเจอกันครับผมสวัสดีครับ